กราบสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ดวงดี แชนแนล จะนำท่านผู้ฟังมารับฟัง เรื่องคำทำนายเรื่องภัยพิบัติ ค่ะ ก่อนอื่นก่อนจะรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องดวงดี แชนแนล เพื่อเป็นธรรมทานและเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ อาจเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง พระอรหันต์สายหลวงปู่มั่น เรื่องคำทำนายเรื่องภัยพิบัติ หลวงปู่สังวาลย์ เขมโก ณ วัดทุ่งสามัคคีธรรม จังหวัดสุพรรณบุรี โดยหลวงพ่อสนอง กัตตปุญโญ หลวงปู่สังวาลย์ เขมโก แห่งวัดทุ่งสามัคคีธรรม จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านบอกหลวงพ่อสนอง กัตตปุญโญ เจ้าอาวาสวัดสังฆทาน จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นพระลูกศิษย์ไว้ เรื่องภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยมีดังนี้ หลวงปู่สังวาลย์พูดให้ฟังว่า สนองไม่ช้าพวกเราก็ตายแล้ว แต่โลกนี้จะเดือดร้อน แต่ถ้าเราอยู่ถึงก็จะเห็นภัยสามอย่าง น้ำท่วมภาคใต้ ฝั่งตะวันตก ตายกันเยอะ เป็นครั้งที่หนึ่ง แต่ก็ยังตายไม่มากเท่า น้ำท่วมกรุงเทพ กรุงเทพนี้ น้ำท่วมมาก ท่วมตึกสี่ชั้นเลย สนอง เตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดีนะ เตรียมรถให้ดี อย่าใช้รถเก่านะ ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพเนี่ย ฝนจะตกเจ็ดวัน เจ็ดคืน ฟ้าจะมืดหมด ไม่มีแสงอาทิตย์ แสงตะวัน แล้วไฟดับหมด เงินไม่มีค่า เงินไม่มีความหมาย เอาข้าวตากไว้ดีกว่า ตอนเจ็ดวัน เจ็ดคืน ท่านบอกเรา หลวงพ่อสนองที่วัดอีกครั้งหนึ่งว่า เวลาฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ถ้าน้ำท่วมมาถึงชลบุรี โกยเลยนะ ไปนู่นเลย สระบุรี ไปเขาใหญ่เลย จะไม่ตาย เราจะโกยไปทำไมคนเดียวล่ะ คลื่นยักษ์มาถึงชลบุรี ท่วมภูเขามาเลย ท่วมไปถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรมนะ วัดทุ่งนี่ เรานั่งพื้นน้ำเปียกหัวเรือเลยนะ น้ำไปสุดนครสวรรค์ เราบวชมานานเชื่อเราสิ แล้วก็จะเกิดสงครามพระ สงครามพระไฟจะลุกทุกหย่อมหญ้าเลย สงครามพระจะเกิด เชื่อเราไหม เราทำกรรมฐานมานานก็ยังไม่เห็น เชื่อก็ไม่ได้ จะไม่เชื่อก็ไม่ได้ นั่งเฉยไว้ก่อน ท่านบอกว่ามันเป็นกรรมของคนไทย ไปดูสิ เดี๋ยวเราตาย วัดทุ่งก็เหมือนกับวัดหลวงพ่อสำเภาที่ลพบุรีน่ะ เมื่อตอนหลวงพ่อเภาอยู่ นี่เจริญมาก คนกรุงเทพขึ้นอุดมสมบูรณ์มาก ทุกวันนี้วัดเงียบเลย อยู่ที่ลพบุรี เราอยากจะพาพวกลูกศิษย์ไปดู ตอนที่หลวงปู่สังวาลอยู่ อุดมสมบูรณ์ เราอยากจะพาไปดู มันจะได้รู้ว่าสิ้นเราแล้วเนี่ย สุนัขก็อดข้าว ท่านพูดไว้นะ หลวงปู่สังวาลพูดเรื่องอนาคต ให้ฟังต่อไปว่า ให้เตรียมตัวไว้นะ เราก็ถามว่า หลวงพ่อแก้ไม่ได้เลยเหรอ พอไม่นานน้ำก็ท่วม ท่วมภาคใต้เกิดสึนามิ ก็จริงอย่างที่หลวงปู่ว่า คนจะตายกันเยอะ เลยเล่าไปว่า ไม่เล่าต่อแล้ว นี่คือคำพยากรณ์ของครูบาอาจารย์ เหลืออีกสองอย่างที่ยังไม่เกิดจริง ยังไม่ถึงศึกพระกับน้ำท่วมกรุงเทพ คนจะตายกันเยอะ ตายมากกว่านี้ คราวนี้ท่านไม่บอกปีนะ ท่านเตือนบอกให้ระวังตัว แต่อาตมาจะมีวิธีไปเดี๋ยวจะพาไป ไม่ตื่นตูม เป็นคนไม่ตื่นตูม เชื่อก็เชื่อ แต่ไม่ตกใจ จะไปอย่างสวยๆ ถ้าจะตายก็ตายอย่างเตรียมตัวตายก่อน ตายแบบยิ้มตาย อาตมาจะไม่ร้องไห้ เพราะฉะนั้นคนเรามันต้องตาย วิบัติมันเกิดขึ้น เราไม่อยากให้เกิดวิบัติ วิบัติอย่างนี้เราไม่อยากได้ แต่ว่าป้องกันไม่ได้ ซึ่งเป็นคำทำนายที่สอดคล้องกับคำทำนายของปู่อินตาทิพย์แห่งเขาตำแย อำเภอปักธงชัย เมืองโคราช หลวงปู่สังวาลท่านพยากรณ์ไว้ ที่จริงอาตมาไม่อยากออกทีวีหรอก เพราะเดี๋ยวคนจะตื่นตัว แต่ก็ดีแล้ว พวกคนทั้งหลายที่มันหลง มันจะได้เบาลงบ้าง แต่ว่าบางทีอาจจะด่าเราก็ได้ว่าหลวงพ่อเพ้อเจ้อ ตอนนี้ได้เกิดภัยพิบัติไปแล้วสองอย่าง คือสึนามิที่ภาคใต้ และสงครามพระซึ่งกำลังดำเนินการขับเคี่ยวกันอยู่ เหลือเพียงอย่างเดียวคือคลื่นยักษ์สูงเท่าตึกสี่ชั้น ท่วมกรุงเทพ คนจะตายเป็นเบือ ตายมากกว่าสึนามิที่เกิดที่ภาคใต้ ระวังถ้าฝนตกหนัก ฟ้ามืดไฟดับ เจ็ดวัน เจ็ดคืน นั่นคือสัญญาณอันตราย ท่านว่าอย่ารอช้า ให้รีบโกยเลย เหตุที่มีคนตายเยอะ เพราะคนน้อยนักที่จะเชื่อคำทำนายพระอริยะ บ้างก็มองว่าไร้สาระ งมงาย โง่เง่า เต่าตุน พวกพาลชน คนตาบอด ใจบอด พวกนี้เอง ที่จะต้องตายเป็นเบือ อย่างน่าอเนจอนาถใจ เพราะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ผู้มีบุญมีสัมมาทิฏฐิจึงรอดปลอดภัย ตื่นรู้ ตื่นตัว แต่ไม่ตื่นตูม ดำเนินชีวิตไปด้วยความมีสติ รู้อะไรดี อะไรชั่ว อะไรสูง อะไรต่ำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และมีสติในการดำเนินชีวิต โดยไม่ประมาท เชื่อไม่เชื่อ อยู่ในความไม่ประมาทนั่นแหละดี ความรู้จักประมาณทำประโยชน์ให้สำเร็จทุกเมื่อ ดวงดี แชนแนล ขอขอบพระคุณแหล่งที่มาเนื้อหาที่นำมาตีแผ่เผยแพร่ให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟัง สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้ทุกคนทุกท่านเจริญในศีลในธรรม สำหรับวันนี้ดวงดี แชนแนล ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอขอบพระคุณค่ะ